สวัสดีครับวันนี้นะครับบ่าวป้อมนะครับมีข่าวเกี่ยวกับกลโกงนะครับมิจฉาชีพมาแจ้งให้กับพี่น้องทุกท่านทราบนะครับเพื่อจะได้เป็นแนวทางในการระมัดระวังนะครับ จากข่าวนะครับระบุว่าสาวสั่งซื้อบอนสีราคาหลักพันแต่ได้ต้นไม้นะครับแปะกระดาษส่งมาแทน ว่าต้นไม้แปะกระดาษ จากรายงานข่าวนะครับก็มีสมาชิกนะครับผู้ใช้ Facebook รายหนึ่งเผยแพร่คลิปวิดีโอและภาพพร้อมเล่าเรื่องราวนะครับของมิจฉาชีพหลังตกเป็นเหยื่อ สั่งซื้อต้นบอนสีนะครับแต่กลับได้ต้นไม้ที่มีการปริ้นรูปแปะบริเวณใบส่งมาแทนนะครับทั้งนี้ผู้โพสต์ระบุรายละเอียดเพิ่มเติมว่าเตือนภัยนะคะ สายชนไป สั่งสายชนไปแต่มาส่งวันนี้กลับได้ต้นไม้แปะกระดาษใครที่คิดจะซื้อบอนสีตรวจสอบดูดีๆนะคะ เสียความรู้สึกมากๆราคาไม่ใช่บาท2บาทกว่าจะทำงานหาซื้อเงินมาซื้อได้หลักพัน หน้าตาชื่อบัญชีคนร้ายอยู่ในโพสต์นะคะ ด้าน ผู้ใช้สื่อสังคมออนไลน์พยายามตรวจสอบบัญชี Facebook ของผู้ขายรายนี้ พบว่ายังคงประกาศขายต้นบอนสีให้กับผู้ที่สนใจอย่างต่อเนื่องขณะที่คลิปและข้อความดังกล่าวถูกส่งต่อเพื่อเตือนให้กับประชาชนให้เพิ่มความระมัดระวังกรณีสั่งสินค้าผ่านช่องทางออนไลน์ เป็นไปได้นะครับสำหรับช่วงนี้ที่ใครเล่นบอนสีนะครับก็ระวังตัวนะครับต้องรู้จักที่ไปที่มาจากข่าวนี้ก็เห็นชัดเจนว่าเป็นต้นบอนสีนะครับ ต้นไม้แปะกระดาษนะครับผมก็ ระมัดระวังนะครับเอาข่าวนี้มาเตือนกันยิ่งช่วงนี้บอนสีหรือกล้วยด่างครับกำลังเป็นกระแสอยู่นะครับ เดี๋ยวถ้าบ่าวป้อมมีข่าวอะไรเพิ่มเติมนะครับเดี๋ยวจะเอามาเล่าสู่กันฟังครับแล้วพบกับบ่าวป้อมในข่าวต่อไปสวัสดีครับ